สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ฝ่ามือที่มองเห็นเส้นวาสนาเกิดขึ้นหลายตำแหน่ง เป็นวาสนาที่มาจากเนินจันทร์อีกต่างหาก แต่ทำไมชีวิตของฉันยังไม่มีความสุขสมหวังดังในตำราได้ว่าไว้ หากพบว่าบนฝ่ามือมีเส้นวาสนาเกิดขึ้นจากเส้นใจ ไปตกอยู่ระหว่างช่องผิดหวังอยู่ด้วย นี่เป็นบริเวณที่ตำราขนานนามว่าเนินร้อนรน เมื่อเส้นนี้พุ่งลงไปในช่องผิดหวัง ชีวิตย่อมมีความผิดหวังเกิดขึ้นไม่น้อยกว่าหนึ่งครั้งแต่ถ้าหากพบว่าบนเนินพฤหัสในมือข้างเดียวกันนี้ มีเครื่องหมายมงคลเกิดขึ้นอยู่ด้วย ความผิดหวังจะสมหวังได้ในภายหลัง เป็นมือที่จะได้ดีมีคู่ดีที่ถูกใจ เป็นกำลังใจและเป็นกำลังทรัพย์ให้กัน นี่เป็นวาสนาของคนที่จะได้คู่เป็นคนมีฐานะการเงินเข้าขั้นเศรษฐีคนหนึ่ง หากพบว่าลายมือของท่านมีเส้นใดเส้นหนึ่งตกลงไปในช่องผิดหวัง ก็อย่าเพิ่งท้อแท้ไปนะครับหากเราไม่ถอดใจสักก่อนชีวิตย่อมจะมีความสมหวังตามมา เหมือนกับลายมือที่ท่านได้รับชมไปในตัวอย่างนี้ ด้วยความปรารถนาดีจากทีมงานของเราทุกคน และขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม